แบบนี้นะครับ ก็จะ เสียบลงในตะกร้าแบบนี้นะครับสองข้าง ข้างนี้ก็จะ เสียบเหมือนกันหมดนะครับ สวัสดีครับก่อนอื่นก็ขอ สวัสดี FC แล้วก็ ท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านที่อยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับผมซึ่งคลิปนี้ก็จะพา ท่านผู้ชม FC ไปเปอะหลัวนะครับผมช่วงนี้ก็บนดอย บรรยากาศหนาวมากนะครับเปอะ กลับมาเพื่อจะ ต้มน้ำอาบ ผิงหุงข้าวนะครับผมก็เป็น ใช้ชีวิตประจำวันนะครับผมก็หลัวที่ผมว่าก็คือเศษลิ้นจี่ที่ผมได้ตัดแต่งลงมา ก็จะนำกลับมาบ้าน เผานะครับผมอันเล็กก็จะ เอามา เผาส่วนอันใหญ่ก็จะเอามา ผ่าหรือว่าใช้ขวานผ่านะครับผมซึ่งอุปกรณ์ที่เอาก็จะมีมีดแล้วก็ ถุงเปอะแล้วก็ สายเปอะนะครับผมพูดผิดสายเปอะแล้วก็ถุงนะครับเพราะถุงนี้ต้องเอา บังข้างหลังเพื่อไม่ให้ เจ็บหลังนะครับผมเดี๋ยวยังไงเราก็มา เตรียม กันเลยแล้วก็ค่อยไป เจอกันที่สวนนะครับผมก็จะเอา ใส่รถมอเตอร์ไซค์กลับมาบ้านนะครับผม ยังไงชมกันที่สวนนะครับผม
ตอนนี้ผมก็ได้มา ถึงสวนแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงเรามา ตัดฟืนกันนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ตัด เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวยังไงเรามา ทำวิธีเปอะกันนะครับผม ก็จะเอา เชือกแบบนี้นะครับ วางตรงกลาง แบบนี้นะครับผม วางแบบนี้นะครับ แล้วก็ถุงนี้เราก็เอามา วางข้างล่างหน่อยนะครับผม เดี๋ยวถ้าเราเอาฟืนวางเสร็จแล้วก็เอานี่ขึ้นไป เอาสายนี่ขึ้นมายังไงก็รอ ชมกันดีกว่านะครับ ต้องเรียงดีๆนะครับท่านผู้ชม ไม่งั้นมันจะ เปื้อยากนะครับ แบบนี้นะครับผม เปื้อแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาเก็บใส่รถกันนะครับผม ก็พยายามจะใส่ให้มันบาลานซ์กันนะครับท่านผู้ชม เพื่อไม่ให้มันหนักไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับผม เรามาดูใกล้ๆว่าผมใส่ยังไงเสียบยังไงนะครับผม นี่นะครับท่านผู้ชม ก็จะเสียบลงในตะกร้าแบบนี้นะครับ สองข้าง ข้างนี้ก็จะเสียบเหมือนกันหมดเลยท่านผู้ชม แบบนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่บ้านนะฮะท่านผู้ชม ก็ได้กลับมาถึงบ้านท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็จะเอาฟืนหรือว่าหลัวลงตรงนี้นะครับผม ส่วนอันใหญ่หรือว่าท่อนใหญ่เดี๋ยวผมก็จะผ่านะครับผม ถือว่ารอบเดียวก็ได้เยอะอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับเนอะ สวัสดีครับ